วิธีการร้อยด้ายจักรพ้งกระเป๋าหิ้วสี่เส้นนะครับ วิธีการร้อยก็มีด้ายที่มาก็คือเส้นหลอดฝั่งขวานะครับ วิ่งมาลงมาแบบนี้นะครับ ตามเส้นนะครับ ตอนนี้เขาจะมีสีบอกนะครับ ถ้าเป็น ไม่ว่าแต่ละรุ่นแต่ละสีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละรุ่นสีจะไม่เหมือนกัน ก็คือว่าเราวิ่งตามสีนะครับ ถ้าเป็นจุดสีเหลืองแบบนี้เราก็วิ่งตามสีเหลืองนะครับ ตรงนี้นะครับ เราวิ่งมาอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตามสีนะครับที่เขาจุดไว้ให้ แล้วก็มาเข้าด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าตรงตะขอนะครับ ตะขอตรงแหลมๆตรงนี้นะครับ ส่วนตัวตะขอนี่จะเข้าได้เข้าจากฝั่งด้านหลังนะครับ มาข้างหน้านะครับ ก็คือ เวลาร้อยถ้าเราจะให้ง่ายที่สุดเป็นกระเป๋าหิ้วแบบนี้นะครับ ให้ถอดน็อต สองตัวครับเขาจะมีแป้นล็อกอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ทางที่ดีนะครับ ถ้าถ้าจะให้เห็นชัดๆนะครับ ถอดถอดน็อตสองตัวออกแล้วก็เอาแป้นออกนะครับ จะได้ร้อยง่ายๆ อย่าลืมเอาตีนผีออกด้วยนะครับ มีตีนผีด้วยนะครับ แล้วก็เวลาร้อยก็ร้อยจากด้านในนะครับ มาด้านนอกเสร็จแล้ว ตรงปลายตะขอนะครับ ปลายตะขอตรงนี้จะร้อยจากด้านนอกเข้าด้านใน อย่างนี้นะครับพอเราร้อยจากตรงโคนตรงนี้เสร็จนะครับเหลือเหลือตรงปลายตะขอนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไปแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ดึงด้ายออกมาแบบนี้นะครับ แค่นี้ครับผม แล้วก็ส่วนเส้นถัดไปนะครับ นี่เราก็ตัดไว้สั้นนิดนึงนะครับส่วนเส้นถัดไปนะครับ เส้นที่สองนะครับ เอาร้อยตามสีนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งขวาเราก็วิ่งขวาก่อนเลย ร้อยตามสีลงมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าตรงด้านล่างนะครับ ถ้าเขามีตัวเกี่ยวที่ไหนตามสีแล้วก็เกี่ยวเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เกี่ยวลงนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็เกี่ยวขึ้นครับ บางรุ่นก็เกี่ยวลงนะครับ แล้วทีนี้พอตัวตะขอตะขอตรงนี้นะครับ ตะขอนี่นะครับ เราร้อยขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ ไม่ได้ร้อยอ้อมลงนะครับ เสียบแทงขึ้นแบบนี้นะครับ ง่ายๆ นี่นะครับ แล้วเราก็เด็ดไว้เหลือสั้นๆนะครับ ไม่ต้องยาวมาก เนี่ยครับ ก็คือร้อยด้ายก็ข้างล่างก็คือแบบนี้นะครับ ตามแบบนี้ตามวิ่งตามสีเลยนะครับ ส่วนเส้นต่อไปนะครับ เป็นเส้นเข็มนะครับ เราร้อยจากเข็มในมาก่อนนะครับ ร้อยจากเข็มในก็ วิ่งตามสีเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าของลูกค้าเป็นสีไหนนะครับ แล้วก็วิ่งตามสี แล้วเขาก็จะมีช่องตรงนี้นะครับ มีช่องอยู่ด้านใน ถ้าเป็นจักรพ้งเล็กๆแบบนี้จะมีช่องอยู่ด้านใน แล้วเราก็วิ่งขึ้นตามสีนะครับ สีเขียวอยู่ด้านบน เราก็วิ่งเขียวข้างบนนะครับ มีสองช่องแบบนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นเข็มในนะครับ เข็มในเราก็เวลาเราร้อยได้เราก็ร้อยข้างใน แต่ตัวเวลาเราใส่ร้อยได้ตรงเข็มเราก็ร้อยด้านในขวามือนะครับ อุปกรณ์ตัวช่วยก็คืออย่าลืมนะครับ ที่หนีบด้ายนะครับสำคัญต้องใช้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยร้อยเข้าเข็มนะครับส่วนเส้นต่อไปนะครับ เส้นที่สี่เส้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็ ร้อยตามสีเหมือนเดิม วิ่งลงมาตามสี แต่ตัวนี้ไม่ต้องมาตรงนี้นะครับ ก็คือวิ่งตรงลงมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ จะเป็นตะของงอๆนะครับ แล้วก็คล้องแล้วก็ เข้าตรงตามสีเลยนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็วิ่งลงมา นี่ผมยังไม่ได้ลองเทสนะครับ นี่แล้วเราก็มาเข้าวนเข้าตรงขอที่เขาบังคับนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ร้อยด้ายเข้าตรงเข็มเลยนะครับ เข็มนอกก็คือเส้นนอกนะครับ เข็มในก็คือเส้นในนะครับ จะมีสองเส้นนะครับ แบบนี้นะครับ แยกให้ถูกนะครับ ได้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ร้อยร้อยจากฝั่งนี้เข้าไปนะครับ เวลาร้อยด้าย ร้อยจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ จากโพ้ง แบบนี้นะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไป ทั้งสองเส้นเลยนะครับร้อยเข้าไป คลิปผมไม่ได้ตัดต่อนะครับวิดีโออาจจะมีแต่งข้อความบ้างนะครับแต่ไม่ได้ตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ นี่นะครับพอตัดต่อเอาพอใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อย่าลืมใส่แป้นประกอบคืนให้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็มาลองลองโพ้งดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ง่ายๆเลยนะครับการร้อยด้ายจากโพ้งก็มีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผม ลองทำดูกันได้นะครับ ของเราเองถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับวิธีการร้อยด้ายจากแต่ละรุ่นบางทีก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมกับช่างเก่งนะครับผม รับซ่อมจักรเย็บผ้านะครับ ขอฝากคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสวัสดีครับ